สวัสดีค่ะกลับมาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็พามาชมดอกไม้สวยๆนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นดอกเล็บมือนางนะคะ สวยงามมากๆเลยออกเป็นช่อนะคะ บ้านใครมีปลูกไว้บ้าง อันนี้นะคะ ช่อหนึ่งก็จะมีดอกเล็กๆหลายดอกเลยอยู่รวมกัน แล้วก็จะมีหลายสีด้วย เล็บมือมือนางนี้นะคะ ความจริงแล้วมีแรกเริ่มเลยนะคะ จะออกมาเป็นดอกสีขาว แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู สีแดงนะคะ นี่สวยงามมากๆเลย เมื่อเริ่มดับบานนะคะ ก็จะมีสีขาวแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพูแดง เข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ร่วงหล่นนะคะ ในแต่ละช่อก็จะมีดอกมากมาย และบานก็ไม่พร้อมกันนะคะ จึงเห็นได้ว่าในแต่ละช่อมีทั้งดอกสีขาว สีชมพู สีแดงอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ทำให้บางคนนะคะ เข้าใจว่าเล็บมือนางนะคะ มีดอกหลายสี โดยแต่ละดอกก็จะมีสีที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ตั้งแต่บานจนร่วงเลยนะคะ ก็เหมือนกับดอกพุตานนะคะ ซึ่งแรกเริ่มเลยก็จะมีสีขาวแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีชมพู ช่วงบ่ายๆเย็นๆก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ เล็บมือนางดอกสวยงามมากเลย แล้วก็มีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรด้วยนะคะสำหรับต้นเล็บมือนางนะคะ ใบแล้วก็ลำต้นของเล็บมือนางนะคะ ช่วยขับพยาธิได้นะคะ ใช้ตำพอกแผลสดฆ่าเชื้อหรือใช้พอกฝีนะคะ ส่วนเมล็ดกินแก้สะอึกขับพยาธิไส้เดือน ส่วนรากนะคะ เป็นยาขับพยาธิไส้เดือนแก้อุจจาระเป็นฟอง แล้วก็อุจจาระขาวเหม็นคาวในเด็กนะคะ นี่ช่อนี้สวยงามมากเลย นี่นะคะ การขยายพันธุ์ก็ใช้กิ่งปักชำนะคะ ต้นนี้นะคะจะเลื้อยขึ้นไปก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะเป็นเถาแข็งๆแบบนี้เลย สวยงามมากๆเลย เวลาออกดอกพร้อมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกที่ยังไม่บานนะคะ ก็จะเป็นช่อๆอยู่แบบนี้เลยตามกิ่งนะคะเพื่อนๆ สวยงามจ้า วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ กับดอกไม้อีกชนิดหนึ่งที่สวยงามแล้วก็น่าปลูกด้วยนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่นะจ๊ะ สำหรับวันนี้สมพรต้องไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีค่ะ